สรุปข่าวเด็ดน้องอิ๋งเพชรบ้านแพงของวันที่สาม กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดว่ามีอะไรบ้างนะจะได้สรุปรวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวไม่ต้องไล่ดูหลายคลิปว่าน้องมีกิจกรรมอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวลุงสรุปพร้อมรูปประกอบให้ฟังตามไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ <laughs> ก็เริ่มแรกก็ น้องออกจากบ้าน ที่พักนะออกจากที่พักช่อง พ่อแม่น้องอิ๋งก็ ไลฟ์สดผ่านแฟนเพจนะครับ
สัญญาว่าจะมาแต่ง น้องเฝ้าจะแจงข้าวปลาอาหารวันข้าว แต่แล้ววันงานของเราก็เฝ้า พี่หายไปเลยไม่ข่าว หลอกจะสาวถ้ารอท้อใจ
ไลฟ์สดผ่านผ่านแฟนเพจก็สัก สิบ สิบกว่านาทีคนดูก็เป็นหมื่นแล้วในช่องนั้นก็เป็นอะไรที่สุดยอดสุดยอดมากทั้งไลฟ์สด YouTube ก็เป็นหมื่นไลฟ์สดแฟนเพจก็เป็นหมื่นนะสุดยอดมาก อ่าโอ้เมื่อรถมาถึงที่ สนามกีฬาทูปะเตมีน้องยังไม่ได้ลงสักประมาณห้าโมง กว่าๆน้องยังไม่ได้ลงแต่งตัวอะไรเรียบร้อยก็มีคนรอแถวเยอะมากนะครับเยอะมากรอแถวเพื่อถ่ายรูปกับน้องก็อย่างรูปที่เห็นนะ เป็นแบบนี้ถ้าทัวร์กทมส่วนใหญ่จะเห็นภาพแบบนี้ส่วนใหญ่เนาะว่าคนมารอถ่ายรูปมารอ อ มอบ ติปมือให้กับน้อง มันเป็นอะไรที่สุดยอดสำหรับสาวน้อยคนหนึ่ง นอนคอกวัวโตมาจากคอกวัวภายในปีหนึ่งมี เอฟ ซี รักมากถึงขนาดนี้มาให้เซ็นธนบัตรมาให้ เอาของขวัญมาให้มาให้เซ็นกระเป๋าสตางค์ได้ถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นความสุขของ เอฟ ซี <laughs> หลังหลังจากผ่านเสร็จจากกิจกรรมช่วงลงรถแล้วนะครับ ก็น้องก็ เดินไป หาพ่อการนะครับเดินไปหาพ่อการชัยเพื่อที่จะแจ้งยอดว่าพ่อการวันนี้ขอเอามือข้างที่ที่ ไม่สมบูรณ์นะครับบอกว่าขอห้าหมื่นวันนี้ห้าหมื่นนะครับ
หาหมื่น
เนาะก็บ่ได้จ้อย
อันคือว่าเอาอันคือว่าอันอันคือว่าอันนั้นเอาซักเอาแน่แทหนูไปแล้วบ่บัดนี้ ไปแล้วพ่อเราได้เราไปแล้วเนี่ย
บ่แล้วเป้าเท่าใดบ่เว้ากันให้มันรู้เรื่อง
หาหมื่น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 เราบอกเราไปหาหมื่น
เก้าห้าหมื่น
บอกพ่อการบอกแป๊บเดียวก็ขึ้นไป check sound เลย น้องก็เดินขึ้นไป check sound ช่วง check sound ก็สนุกสนานมีอะไรบ้างสนุกสนานช่วง check sound เริ่มมา check sound เพลงแรกที่น้องเช็คก็คือเพลงน้ำตาอีหลาน้อย ไม่ได้ร้องนานก็มาร้องก็โอ้โหหวานซึ้งกินใจแล้วก็มีเพลงอีสานเพลงหนึ่ง ขึ้นคำว่าสัญญาอะไรนะสัญญามาแต่งสัญญาว่าจะมาแต่งลุงไม่รู้ชื่อเพลงอะไรนะแต่ฟังว่าประมาณนี้ละแต่ไม่มานะไม่มาแต่งครับเพลงนี้ก็เพลงเป็นเพลงอีสานน้องยังดูเนื้ออยู่ยังไม่ไม่คล่องเนื้อเพิ่งร้องครั้งแรก ถ้าคล่องเนื้อจะสนุกนะหลังจากนั้นน้องก็ ทักทายคนโน้นคนนี้แล้วก็เล่นตลกไปกับวงโอ้สุดยอดเล่นตลก <laughs> เป็น เขาเรียกเป็นนักร้องนำของวงที่ เล่นตลกกับวงด้วยสนุกแบบสนุกสนานเฮฮาไม่ถือตัวโน่นนี่นั่นหายากนะครับหายากคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการของวงแล้วจะมาเล่นแบบนี้หายากน้อย น้อยคนที่จะเป็นแบบนี้มีน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละที่เป็นแบบนี้ แล้วเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็เด็ดของช่วง check sound ก็คือช็อตเด็ดของช่วง check sound คือน้องร้องเพลง นักร้องบ้านนอก ดูคลิป
สุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
สุดยอดนะร้องแบบโอ้กินใจมากนักร้องบ้านนอกนะลงเยอะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรไหมมันเป็นลิขสิทธิ์เนาะ ก็หลังจาก check sound อะไรเรียบร้อยน้องก็เข้าไปแต่งตัวนะครับ ขณะที่น้องแต่งตัวอยู่ก็ ยายไลก็ไปไลฟ์สดโน่นนี่นั่นโอ้ยคนดูช่องยายไลเกือบหมื่นน่ะยายไลไลฟ์สดคนดูเกือบหมื่นนะครับ วันนี้เป้าอยู่ที่ห้าหมื่นได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ห้าหมื่นเนาะ
ได้ยายไลไลฟ์ประมาณชั่วโมงหนึ่งเกือบเกือบชั่วโมงได้ไปสามหมื่นสามพันห้าร้อยอ่ะ
ไหม
เอาห้าหมื่นก็ไปบอกแม่หน่อยว่าเอ้ยพอลงไลฟ์แค่นี้นะเดี๋ยวทำอะไรไม่ทันน้องจริงๆแล้วถ้าน้องไม่ได้ไปงานที่สองก็มาไลก็จะทันแต่นี้น้องไปงานที่สองมาไลไม่ทัน แม่หน่อยเลยบอกว่าเอาไว้รวมเป็นพรุ่งนี้ยายไลก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไลฟ์สดใหม่ให้เติมให้ได้ห้าหมื่น ก็ไปบอกแม่หน่อย แล้วกลับมาพูดคุยกับ เอฟ ซี สุดยอด ยายไลนี่สุดยอดนะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่นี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 ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องฝากหน่อยนะครับ <laughs> หลังจากยายไลไปแจ้งยอดเรียบร้อยน้องก็แต่งหน้าแต่งตาออกจากห้องแต่งหน้านะครับช่วงเขาเรียกช่วงคอนเสิร์ตโอ้โหสุดยอดวันนี้ใส่ชุดนกยูง มีหางมีขนมีหัวนกยูงขึ้นทั้งบ่านะดูมีสง่าราศีก็น้องก็ปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมก็คือ ออกมาไหว้ ไหว้พระนะครับ จุดธูปไหว้พระเสร็จไหว้เจ้าที่เสร็จไหว้คุณย่าไหว้พ่อโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นแล้วก็ไปเตรียมขึ้นเพลง ที่บนเวที มีไฮไลท์ไฮไลท์บนเวทีช็อตเด็ดเดี๋ยวไปดูคลิปท้ายๆ ท้ายท้ายคลิปนี้นะครับเอาคลิปขึ้นให้มีช็อตเด็ดมากเลยนะเป็นอะไรที่ เอ่อชัดงวดนี้ชัดเจนครั้งอื่นก็ชัดแต่ช่องที่ถ่ายอาจจะไม่ชัดแต่วันนี้ชัดเจนเดี๋ยวลุงจะเอาขึ้นให้ดูเล็กน้อยแล้วก็เดี๋ยวไปตามกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะพูดเรื่องช็อตเด็ดๆรายวันของน้องให้ให้ฟังว่าในหนึ่งวันมีช็อตเด็ดอะไรคลิปหน้าจะพูด และจะสรุปอย่างเงี้ยวัน คลิปนี้จะเป็นสรุปภาพรวมอีกคลิปหนึ่งจะเป็นสรุปช็อตเด็ดของแต่ละวันลุงจะทำแบบนี้วันละสองคลิปใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> จะได้ไม่ต้องไล่หนูอันนี้อันนี้ดูช่องลุงจะรู้เลยว่าอ้าวันนี้มีช็อตเด็ดเด็ดที่ลูกสาวไป ไปถ่ายเดินมาทั้งวันมีอะไรเด็ดๆที่มันกินใจที่มันประทับใจของ เอฟ ซี แล้วลุงเอาจะมาทำไว้ คลิปหนึ่งแต่คลิปนี้เป็นสรุปข่าวนะครับก็หลังจากขึ้นช่วงคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตน้องก็ขึ้นโผล่มาด้วยเอิ้นฮักนางเอกน้อยน้องร้องประมาณห้าเพลงนะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยโอ้ยน้ำมันจวดจ้าดฟาดบึ้มนะเพลงมันๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ หลายๆเพลงที่มันเป็นจวดจ้าดฟาดบึ้มประมาณห้าเพลงเพลงสุดท้ายตบ ตบท้ายด้วยเพลง หอบฝันมาหลังฮานมาลัยเต็มคอเลย มาลัยเต็มคอวันนี้มาลัยไม่ต่ำกว่าเจ็ดพวง นะมาลัยใหญ่นะเจ็ดพวงเดี๋ยวจะเอาให้ขึ้นให้ดู แล้วก็ของขวัญอย่างอื่นอีก เจ็ดแปด ชิ้นนะครับ เจ็ดแปด ชิ้นเดี๋ยวขึ้นให้ดูด้วยนะครับ เพลงไฮไลท์มันอยู่ที่เพลงหอบฝันมาหลังฮานช่วงท้ายว่าร้องแล้วมันอินกินใจยังไงเดี๋ยวจะเอาคลิปท้ายๆให้ดูนะเล็กน้อยแล้วก็ตามไปดูคลิป คลิปหน้าละกันจะพูดไฮไลท์แบบเด็ดๆเลย ช่วงคอนเสิร์ตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เห็นเป็นประจำคือถ้าน้องอิงออกมาปั๊บคนจะกรูมาหน้าเวทีเพื่อที่จะยื่นติ๊บโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นเลยครับ พอเสร็จหอบฝันปั๊บน้องรีบลงเวทีเพื่อที่จะไปงานที่สองที่ ไปต่อที่อีสานลำเพลินนะแถวเตาปูน เป็นมินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยอีกงานหนึ่งโอ้โหสุดยอดเป็นอะไรที่วันเดียวสองงานนะ ไปอีสานลำเพลินไปถึงก็คนแน่นเลยคนที่ติดตามไปจากสนามทูปะเตมี เข้าไม่ได้เพราะมันต้องจองล่วงหน้า แล้วก็เต็ม นะโต๊ะเต็มจองล่วงหน้ากันหมดแล้วที่อีสานลำเพลินนะสุดยอดมากน้องไปร้องที่อีสานลำเพลินอีกห้าเพลงนะเปิดด้วยเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเหมือนกัน แล้วไปปิดด้วยเพลงหอบฝันมาหลังฮานสุดยอดคนแน่นเต็มเขาเรียกอะไรนะ ผับแตกวันนี้น้องทำทั้งสังกะสีที่สนามทูพับเตมีแตกซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มานานมากแล้วที่สนามนี้แล้วก็ อีสานลำเพลินก็ผับแตกคนแน่นไปไหนไม่เขาเรียกเข้าอีกไม่ได้เลย นี่แหละคือสรุปภาพรวมของน้องแต่ละวันนะครับแต่มีช็อตเด็ดของวัน มีอะไรบ้างช็อตเด็ดที่ประทับใจก็คือตอนที่น้อง เข้ามาอยู่ที่ หลังฮ้านรถจอดปั๊บอ่ะพอยุทธพาคนพิการทางสายตาคนหนึ่งมาหาน้องแล้วมันเกิดเหตุการณ์ประทับใจ เดี๋ยวลุงจะเล่าในคลิปถัดไปกับช็อตเด็ดอีกอันนึงก็คือน้องร้องเพลงช่วงคอนเสิร์ตที่สนามทูปะเตมีแล้ว ร้องเพลงสุดท้ายหอบฝันมาหางล้าน เอฟ ซี ประสานเสียงแบบสุดยอดตามไปดูคลิปต่อไป เดี๋ยวจะมีรายละเอียดแล้วก็เล่าแล้วก็ react ให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนมันซึ้งกินใจขนาดไหนนะคลิปภาพข่าววันนี้ของน้องก็มีแค่นี้ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิง มีส่วนลดให้นะครับ ร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอ ท่ามะกาจังหวัดกาญนะแวะเวียนมาคุยกันได้คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย